ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องผองเพื่อนวันนี้ กระผมอาหลิงโค้ชเหลิมเฉลิมพล ครุยทองครับ วันนี้นะครับอยู่ที่หน้าจอมือถือ นะครับขอทักทายเพื่อนพ้องน้องพี่
ฮัลโหลครับอาโทรฮัลโหล
ทุกคนทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ครับ
อาโทรหาพี่หลุยแล้วใส่ แต่ไม่มีสัญญาณพี่เพราะเมื่อกี้คุยอยู่
ครับ ถ้าอย่างนั้น
แกบอกขับรถ
ก็รอแกสักนิดหนึ่งก็ได้ไม่เป็นไรน้องอาร์ตผมไม่รีบเพราะว่าเดี๋ยวผม
ได้ครับพี่
จะเอาลงทุนให้กับอาจารย์สุรชัย100 ดอลลาร์ครับ100 เหรียญ
ครับครับครับ
ครับครับอาจารย์
ครับ
โอเคคุยกันไปก่อนได้ครับเชิญครับ <laughs> นะครับนี่ก็เป็นการทำงานของผมนะครับในห้อง
เดี๋ยวพัด
ในห้องนี้
เดี๋ยวพัดขอออกไป
อยู่กัน 4 คน
คุยธุระแป๊บนึงนะเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะ
เป็นห้องปฏิบัติงานนะครับแล้วก็ ที่
คุยกันก่อนนะคุยกันก่อนนะอันพี่เหลิม
เคยบอกเพื่อนๆนะครับมาเนี่ยวันนี้ผมอยู่ที่สวนแปลงหนึ่ง ของผมที่อำเภอขนอมนะครับ ที่ผมเคยบอกว่า ผมพบโอกาสทางธุรกิจนะครับผมเป็นเด็กท้องสวนไร่นา <laughs> ขอเล่าประวัตินะครับผมออกจากที่นี่ตอนจบประถม4ไปเรียนป.5 นะครับก็ ความเชื่อของที่บ้านนะครับเจ้าคนนายคน <laughs> โอเคและนะครับผมทำงานอยู่15 ปีหลังเรียนจบ แล้วก็ผมก็เคยบอกเพื่อนๆว่าผมทำเกี่ยวกับเรื่องราวของเงินดิจิตอลนะครับคริปโตเคอเรนซีผมอยากจะให้ท่านแยกเงินดิจิตอลกับพวก แชร์ลูกโซ่นะครับแชร์ลูกโซ่ไอ้พวก call center มันไม่ได้เกี่ยวกับเงินดิจิตอลเงินดิจิตอลก็เหมือนเงินกระดาษเงินบาทที่พวกเรารู้จัก ถามว่า มันมีค่าเป็นกลาง <laughs> นะครับ พวกหลอกลวงพวกทีมควายมันมาหลอกเอาเงินกระดาษเงินบาท เพื่อนๆแยกออกเพราะเพื่อนรู้จักมันเองเงินดิจิตอลฉันใดก็ฉันเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับที่เพื่อนๆถูกหลอก หนึ่งเพื่อนๆขาดสติมีความโลภเขาเอาเงินเพื่อนๆไปทำอะไรเพื่อนๆก็ยังไม่รู้ ที่ผมบอกว่าผมทำเกี่ยวกับการ staking mining exchange พวกผมไม่ค่อยมีเงินกันดอกถามว่าทำไม พวกผม
ครับคุณอาร์ต สวัสดีครับพี่เหลิม
ใช้เงิน ทำงาน
ครับสวัสดีครับพี่
แทนพวกเรา นะครับ
ครับผม
แล้วก็
เออคุณอาร์ต
เมื่อผมมีเงิน
สมมติว่าเราเปิดรหัส
นะครับ
แรกแล้วเนาะ
เมื่อผมมีเงิน
ครับผม เราใช้
จากการที่ผม
ไอ้ลักษณะ
ทำงานผลิต
5
เงินดิจิตอล USDT
เนาะ 5
Staking Mining Exchange นะครับ
แล้วเราจะเพิ่ม ทำให้รหัสหนึ่งเป็น
เนี่ยวันนี้ในห้องที่เพื่อนๆได้ยินเสียงนะครับนั่นก็คือห้องทำงานไม่ใช่ห้องประชุมเหมือน เพราะฉะนั้นนะครับจินตนาการของคุณ
หมายถึงถ้ามันมีอยู่
ใช่ครับ
มันไปไม่ถึงความเป็นจริง
20เราก็จ่ายไปอีก 80อย่างเงี้ย
สมมติ
นะครับและวันนี้ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูอีกหนึ่งธุรกิจ
มันแพ็กเกจมันจะมี 10 25อย่างเงี้ยครับพี่ สมมุติว่าเรามีอยู่25แล้ว
ที่ผมทำผมอยากจะถามเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆเอาเงินไปฝากธนาคารธนาคารให้ดอกเบี้ยอย่างไรครับ
แล้วเรา คือระบบเนี่ยเขามีสองแบบหนึ่งคือเราเติ
ใช่ไหมครับให้ดอกเบี้ยท่านอย่างไร
มเล่นเนี่ยเราจะเติมเท่าไหร่ก็ได้ 1เหรียญเราก็เติมได้
และวันนี้ผมอยากจะบอกท่านว่า
หรือเราจะอัปเกรดแพ็กเกจ นะครับ
พวกผมเนี่ย
ถ้าเราอัปเกรดแพ็กเกจเนี่ยนะครับ
เขาให้เอาเงินไปลงทุน
มันจะมีแพ็กเกจให้เลือกเลยก็คือ
พวกผมเนี่ย
ยี่อะไรอ่ะ
ที่ท่านได้ยินเสียงเนี่ย
10 25 อย่างเงี้ยครับไล่ไป 50 100 อย่างเงี้ยเราก็จ่ายแค่ส่วนต่าง
ไอ้ที่จะโดนหลอกจากพวกแชร์ลูกโซ่ท่านว่ามีไหม
สมมุติเราอยู่ที่ 25
ไม่มีครับถามว่าทำไมเราดูมันออก
รหัสเนี้ยเราอยู่ 25เราอยากจะเพิ่มอย่างเงี้ยเราก็ไปเลือกที่แพ็กเกจ 100
เฮ้ยเอาเงินเราไปทำอะไรเรายังไม่รู้มันเอาเงินคนใหม่ไปจ่ายคนเก่านั่นแหละแชร์ลูกโซ่
แล้วมันก็จะโชว์หน้าชำระเงินให้เรา ก็จะแจ้งว่าเราจ่าย
นะครับแมลงเม่าบินเข้ากองไฟเพราะไม่มีความรู้ในเรื่องนี้
ก็
คุณจะจบด็อกเตอร์จะอยู่ในตำแหน่งนายอำเภอหรือผู้ว่าแต่เรื่องราวที่ผมบอก
แค่ คือไม่ต้องไปจ่ายร้อย
คุณไม่ทัน
ครับครับ
พวกเขา เพราะพวกเขาตั้งใจมาหลอกแต่คุณ
คือถ้าจ่าย 100ก็คือเรา
เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณไม่อยากถูกหลอก
แต่จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเขาลงใหม่เนี่ยเขาก็จะไปลงข้างล่าง
ถามผมพูดคุยกับผมสิครับ
ถูกไหมครับ
ทักมาด้วยการกดลิงก์
อ่าฮะอันนี้คุยกันแบบผู้นำนะครับ
พวกเรานะครับมีความรอบรู้ในเรื่องราวของเงินดิจิตอล
ค่าแนะนำ
นะครับรู้มากกว่าพวกโจรที่มาหลอกพวกคุณอีก
10% แล้วก็ไปจับคู่อีก 8ถ้าลงเป็นแพ็กเกจนะครับ
นะครับและเงินดิจิตอลคือเงินที่ดีที่สุดธนาคารกลางผู้ควบคุมการเงินได้สั่งการให้ทุกประเทศผลิตและ
แต่ว่า ใช่ครับใช่
ใช้กันในประเทศทุกๆประเทศกันแล้วเพราะฉะนั้นท่านอย่า
ส่วนที่เขาไปเติมเล่นเนี่ยเขาอาจจะโยก กำไรไปเล่นเขาอาจจะเติม
ใช้ความคิดแบบมิจฉาทิฏฐิ
มัน ได้ตั้งแต่1เหรียญไงครับ
คนที่จะเดือดร้อนคือท่าน
มันก็
ถามว่าทำไม
ให้เป็น
มันคือความจริงที่จะต้องเกิดขึ้นบนโลกใบนี้
ใช่ครับ
แล้วประเทศไทยอยู่บนโลก
ถ้าคนซื้อเป็น ROI เนี่ยมันก็จะเป็นแบบอัปเกรด
ท่านหลบเลี่ยงจากการไม่ใช้เงินดิจิตอล
เป็นแพ็กเกจนะครับ
ไม่ได้ครับ
มันจะไม่มีแบบ มันจะไม่มีแบบลงเรื่อยลงหน่วยอย่างเงี้ยมันจะไม่มี
วันนั้นมันยังมาไม่ถึง แต่มันจะทำให้ท่านล้าหลังในวันที่มันมาถึง
เป็นแพ็กเกจเลย 100 เหรียญ 500เหรียญ1,000เหรียญอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค เดี๋ยวผมจะให้ท่านดู
ไอนะ
ผมทำธุรกิจ
ครับ
ที่นี่กับนี่คือธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่ว่าผม
แต่ถ้าเขาเอาไปเติมเล่นเขา
ใช้เงินของผมอันน้อยนิดนะครับ
ไปเติมเล่นเนี่ย
ผมอยากจะบอกว่าผม
มันจะไม่ไปคำนวณ
และท่าน
จับคู่
สามารถเอาเงิน100 บาท
มันจะมาคำนวณ
นะครับ
ไอ้ชั้นลึก
ไม่ใช่100ท่านเอาเงินนะครับไปซื้อเงินดอลลาร์
5 3
USDT ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาที่เป็น stable coin 100 ดอลลาร์นะครับเอามาไว้ที่นี่
ที่เรียกว่า
ท่านจะ
ใช่ครับเอาไปลงเติมเล่นอย่างเงี้ย
เขาจะให้ค่าตอบแทนต่อวัน วันละ
จริงๆส่วนใหญ่อาจไม่ค่อยแนะนำ
1% คือ 100 บาท 1 บาท
ให้คน
300 บาทก็ 3 บาทต่อวัน
เล่นเท่าไหร่แต่เมื่อเช้า ทีมงาน
ดอกเบี้ย 1% ต่อวัน
ทีมงานก็ถูกนะ
ท่านรู้ไหมครับท่านเอาดอกให้มาเป็นต้นเมื่อต้นใหญ่ขึ้น
เล่น1 เหรียญได้มา9 เหรียญอย่างเงี้ยครับเขาไปเล่น
ผมอยากจะบอกว่าถ้า
ก็บอกว่า
ท่านเข้าใจเรื่อง
ให้เขาค่อยๆสะสมเอาถ้าจะเล่นน่ะ
นี้ ท่านลงทุน 300 เหรียญได้วันละ3เหรียญเมื่อได้ครบ 300 เมื่อได้ครบ100เหรียญท่านก็
เพราะคนเนี่ยความรู้สึกกับพี่คือ เวลา คือคนส่วนใหญ่เนี่ย คนน่ะธรรมชาติอ่ะคือ
ลงทุนใหม่
เวลาเสียจะรู้สึกเป็นรู้สึกไม่ดี
เรื่องแผนรายได้ค่อยมาคุยแต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเนี่ย
แต่ว่าต้องอย่าลืมนะว่าแพลตฟอร์ม
ท่านดูนะครับ
ลอตเตอรี่อ่ะมัน มีถูกมีไม่ถูก
ว่าธุรกิจที่ผมทำ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ผมจะถูกหลอกไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
นะครับ
ถ้าลง ROI เนี่ย
ผมจะถูกหลอกท่านจะถูกหลอกไหมท่านดูนะครับเนี่ย
รับกำไรยาวๆดีกว่า นะครับ ยิ่งวางเป็นเทียบโอ้โห
ว่า ธุรกิจที่ผมทำเนี่ย
มหาศาลนะครับ อย่างเอาง่ายๆนะมีทีมงานนะเขาไปเล่น PNL นะ
ธุรกิจที่ผมทำเนี่ยเขาเอาเงินผมไปไหนคุณดูนะครับ
นะเปรียบเทียบไปเฉยนะ PNL เนี่ยขนาดเขาจ่ายแค่ 200%นะครับ
ผมจะให้เพื่อนๆดูว่าเขาเอาเงินผมไปไหน
โอ้เขาลงไปเท่าไหร่500,000นะแต่เขาได้6 เดือนเขาได้มา5 ล้านนะครับ
ลงทุน500,000 6 เดือนได้5 ล้านเนี่ยพวกผมทำกันอยู่แบบเนี้ย
เขาก็ลงสโนว์บอลอะไรของเขาไปไม่รู้อย่างเงี้ยครับ
อยู่ที่พวกคุณเคยศึกษามันไหม
เขา
มัวแต่กลัวโดนหลอกโดนหลอกผลที่สุดท่านน่ะหลอกตัวเอง
ก็สามารถที่จะ ขยาย ในตัวของเขาเองแบบหลายๆรหัสได้ไหม
แล้วท่านมันจะล้าหลัง
ใช่ครับของเราก็เหมือนกันนะครับ
แล้วบอกกับคนอื่นว่าตัวเองฉลาดไม่ถูกหลอก
ที่นี่คือข้อดี
ผมอยากจะบอกว่าการลงทุนน่ะมีความเสี่ยงทุกสิ่งทุกอย่างแต่ที่เสี่ยงกว่าคือ
สมัครฟรีครับ มันไม่ได้แบบว่า อย่างบางที่เนี่ย มันมีสมมติเราจะสมัครเนี่ยมันจะมีค่าแพ็กเกจ 10 เหรียญ 15 เหรียญอย่างเงี้ยมันเป็นค่ากินเปล่าใช่ไหมครับแต่ที่นี่มันไม่มี
ไม่กล้าที่จะ ลงทุนบางทีไม่กล้าที่จะศึกษาโดยซ้ำไป แล้วโอกาสมันมีไหมคุณดูนะครับว่า
มันไม่มี
ผมทำอะไรนะครับเดี๋ยวผมไปแปลเป็นภาษาก่อนเพื่อนๆจะได้อ่านออก
ไอ้กรณี
ครับ
นะครับ
การ เปิดที่100 เหรียญ นะครับ
แปลภาษาให้เป็นภาษาไทยซะเลย
ที่บอกว่า รหัสแรกอ่ะถ้ามีอยู่25 เหรียญแล้ว เนี่ยเราจะ
ครับ
นะครับแป๊บนึงนะครับ
อัพให้เป็น100ก็จ่าย
เพื่อนๆดูนะครับนี่คือประเทศ
ใช่ไหม
ใช่ครับแ
เปรู
100อ่ะ ถ้ามันครบ
ต่ต้องดูนะพี่ว่า
ประเทศเปรูแล้วเนี่ย
ไอ้ที่
ผมอยากจะบอกว่าประเทศเปรูเนี่ย
แพ็กเกจแรกคือต้องแยกว่า
มันก็เหมือนประเทศไทยคือเขาจะออกรางวัลกินแบ่งรัฐบาล
แพ็กเกจแรกที่เราซื้อไปเนี่ยเป็นแบบ ซื้อเล่นหรือว่า ROI
นะครับ เนี่ย
อ๋อถ้าลักษณะซื้อ ROI เราก็สามารถสะสมได้ถูกไหม
ผมให้เพื่อนๆดูนะ เป็นการแทงลอตเตอรี่ของ
ใช่ครับ ไม่อาร์ตกำลังบอกว่าสมมุติว่าคนแรกซื้อรหัสแรกเป็นแบบซื้อเล่นใช่ไหมครับ
เปรู นะครับผมให้ดูเปรูแล้ว นะครับ และนี่ล่ะ
แล้ว
ซื้อเล่น
อินเดียเห็นไหมครับเนี่ย
เขาอยากเพิ่มอีก100 เหรียญ
แล้วก็
100 เหรียญเป็น ROI
ซานตาลูเซีย ซานตาลูเซียดูเบ
แต่เขาไม่ได้สมัครรหัสใหม่นะเขาไป
อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
เติมในรหัสเดิมเนี่ย
เนี่ยแต่ผมอยากจะบอกว่า
นะครับ คือเขาต้องจ่าย100 เหรียญนะครับพี่
อ่าเขา
แต่
บริษัทที่ผมทำเนี่ยที่ผมเอาเงินมาไว้ที่เนี่ย
เงินที่เขาเล่นน่ะมันก็ยังอยู่ในนั้นที่ยังเล่นไม่หมดก็ยังค้างอยู่
เขาเอา
นะฮะ
ครับ
แต่
ไป
พอร์ตนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นพอร์ต
ทำธุรกิจเกี่ยวกับลอตเตอรี่
ROI ไปเลย
ใครซื้อลอตเตอรี่ที่นี่ก็ได้แต่ผมไม่ได้ขายลอตเตอรี่
เราสามารถเปลี่ยนพอร์ต ROI ไปเลย
ใช่ใช่
ผมเป็นหุ้นส่วน
จะเปลี่ยนเป็นพอร์ต ROI
นะครับผมจะให้เพื่อนๆดู
แล้วเราไปเติมเล่นได้ไหม
เดิมพันของคุณเนี่ย
ก็เติมเล่นได้ครับเงินมันก็ไปอยู่ในช่องเติมเล่น
นะครับ
เติมเล่นก็ได้เป็นรับ
คนงานไปตัดปาล์มไป
ใช่ครับ
ROI ด้วยก็ได้
ผมอยากจะให้ดูนะครับ
ใช่
ว่า
ใช่ครับ
นะครับ
อย่างจริงๆเนี่ย เวลาแนะนำทีมงานก็คือ
เนี่ย ใครจะซื้อลอตเตอรี่เห็นไหมครับเนี่ย
ให้เขารหัสแรกเขาเนี่ยเป็นรหัส ROI ใช่ไหมครับ
รางวัลจับฉลาก
เขามี2กรณีคือ
นะครับ มันจะ
สมมุติมีปันผลใช่ไหมครับเขา
เลขที่ออกมันจะมีอยู่ 9 ประตู
ก็เล่นในรหัสแรกก็ได้เอาอยากจะเล่นก็โยกมาเล่น
นะครับ
หรือบางคนพอมีเงินไปเปิดรหัสที่สองเป็นรหัสเล่นก็ได้อย่างเงี้ย
นั่นน่ะในรอรถอย่าทำ
มันก็จะได้ค่าแนะนำตัวเอง
ก็เคยบอกแล้วแหม นะครับ
แล้วก็การ
โอเคนะ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะ
top up Snowball เนี่ย
ตอนนี้ในห้องเขาก็เจรจากันอยู่
ตรงเนี้ยค่า top up มันจะอยู่ที่
นะครับผมจะให้เพื่อนๆดูใหม่
15% ทุกครั้งใช่ไหมของรหัสที่สองที่เราแนะนำเขา
นะครับ
รหัส
10%ครับพี่ 10%
ขอ 10%ทุกครั้งใช่ไหม
นะครับ รอไลฟ์
ถ้าเขาเติมไปอีกอ่ะ
งวดล่าสุด
ที่สองละ
รางวัล
เขาจะเติมครั้งที่สอง
ล่าสุด การออกรางวัลล่าสุดเนี่ย
ไปเรื่อยเงี้ย ก็10%เหมือนกัน
ล่าสุดเห็นไหมครับวันที่ 3/14 2004นะครับเนี่ยผมอยู่ที่บ้านทำงานทำการทำสวน
คือเวลาเติมเนี่ยระบบมันจะบอก เติมไป ในเป็นแบบแพ็กเกจหรือเปล่าหรือเขาเติม
เยี่ยมเยียนสวน นี่ผมเปิดให้ดูแค่ประเทศเดียวนะอันนี้ผมซื้อเอง
เฉยๆเติมเล่นเฉยๆเนี่ยมันจะออก คือ ถ้าเติมเล่นภาษาอังกฤษมันจะเขียน
แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้มา
add to game
ซื้อหวยมาขายหวยแต่ผมเอาเงินของผม
ก็คือเติมเข้าไปในเกมอย่างเงี้ยครับ
มา
แต่ถ้าเขาอัปเกรดแพ็กเกจมันก็จะบอกอยู่แล้วว่า
ลงทุนกับ ที่นี่ เขาทำเกี่ยวกับธุรกิจหวยอย่างเดียวไหม
อัปเกรดแพ็กเกจ ถ้าเขาไปเลือกในกรณีอัปเกรดแพ็กเกจเนี่ย
ไม่ใช่ ลอตเตอรี่ เขารับ
เราจะได้ 10%
ใครจะแทงก็ได้เพื่อนๆดูนะเขามี
อัปเก
มันจะไป
เกมด้วยนะครับมีการ
จะได้ 10%ค่าแนะนำแต่มันจะไปคำนวณจับคู่ให้ด้วย
เล่นเกมติดผมก็เล่นไม่เป็นแล้วก็ไม่อยากจะเล่น
แต่ถ้าเขาไป add to game อ่ะ
นะครับเนี่ยผมก็ทำไม่เป็นทำไม่ถูกอะไรหรอก
คือเติมเงินเข้าไปในเกมเลย นะครับ
ประมาณนี้แล้วเพื่อนๆ
เรา มัน
ผมอยากให้เพื่อนๆคิดดูนะ
จะถูกเอาไปจ่ายค่าแนะนำ
เพื่อนๆเคยเห็น
เป็นอยู่ในเลเวล4ชั้น
ประเทศไหนรัฐบาลไหนเหมือน
ก็คือชั้นแรก 15ชั้นที่ 2 3ชั้นที่ 3 4ชั้นละ 1%อย่างเงี้ยครับ
ที่ว่า ออกลอตเตอรี่แล้ว เจ๊ง <laughs> จากการที่ประชาชนแทง
แต่แต้มตรงนี้ จะเอามาคำนวณจับคู่ด้วยหรือ
ลอตเตอรี่ของรัฐบาล จน
กรณีเติมเล่น
ลอตเตอรี่เจ๊งมีไหมครับ
เติมเล่นนะครับไม่คำนวณนะครับพี่
ผมว่าไม่มีใช่ไหม
อ๋อเติมเล่นไม่เอามาคำนวณ
เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆดูนะ
ไม่คำนวณใช่ครับ
ถูก
ที่ผมเอาเงินมา
ไม่คำนวณจับคู่
แต่จับคู่ให้เฉพาะเติมแพ็กเกจเท่านั้น
ไว้กับบริษัทที่
ใช่ครับให้เฉพาะเติมแพ็กเกจเท่านั้น
เขาเปิดให้ใครที่ไหนก็ได้ในโลกนี้
แล้วกรณี
ซื้อลอตเตอรี่
ถ้า มันหมดสัญญาละมันจบ
เพราะฉะนั้น
220% รหัสบน
ผมถามท่านว่า
นี่ยังสามารถรับ
ผมยังต้องถาม ใครอีกไหมที่
แนะนำรับจับคู่ได้อยู่ไหม
รับได้ครับพี่แต่เราต้องอัปเกรดเพื่อรับรายได้เพิ่ม
ผมรู้แล้วเรื่องราวนี้ว่าเฮ้ยแล้วเขาเอาเงินผมไปไหนโธ่เขาเห็นอยู่แล้ว
คล้ายๆ คล้ายๆ P&L อะครับ
การสถานะมันจะอยู่ pending ก่อนใช่ไหม
<laughs> เหมือนกับการเลี้ยงกุ้งกุลาดำกับการเลี้ยงหมูเลี้ยงสุกรมันแตกต่างกัน
ใช่ครับพี่ ก็จะได้โอเครับได้เลย
ใช่ครับมันจะแจ้งระบบมันจะแจ้งเราเลยครับ
ตรงไหน กุ้ง มันกินอาหารหรือไม่ผมมองไม่เห็น
ระบบมันจะแจ้งเราล่วงหน้าเลย
<laughs> แต่ถ้าหมูมันป่วยไข้ยังรู้เลยมันไม่กินก็รู้
แต่จริงๆมันจะมี
ค่ะน้องวิ
เนี่ยหลายคน
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
เขาเอาเงินเราไปไหนในแพลตฟอร์ม
อันนี้ขอแนะนำให้รู้จักน้องวิค่ะนะคะน้องวิพูดไม่ได้นะ
หลายๆแพลตฟอร์ม เอาเงินเราไปไหน
น้องวิไปทำงานเนาะก็ให้น้องวิโชว์ความรู้ก่อนนะ
คนที่มาชวนบอกว่าโอ้เขาเอาเงินของเราไปให้คนอื่นกู้ และคนที่กู้เอาไปทำกำไรไปเทรด Forex ไปนู่นนี่นั่น
กรณีรหัสบน นะครับถ้าสถานะ
แล้วก็
เราจบ
เอากำไรอันน้อยนิด
220% ไปแล้ว
นะครับมาจ่ายให้พวกเราให้บริษัทและบริษัทมาจ่ายให้เราอีกที
นั้น เราก็ต้องเติม นะครับ แพ็กเกจไป
หลายๆคนนะครับ
100เขาก็จะสามารถ รับได้
อยากรวยทุกคนแหละโอ้
กี่ ไปอีก
220%
โหนะครับ
220
ใช่ครับ
ลงทุน
ตรงเนี้ยเนี่ยมันจะทำให้เกิดโมเมนตัม
100 ดอลลาร์ 3,000 กว่าบาท
ในธุรกิจ
ได้
พี่นึกภาพออกไหมครับ
วัน ละ1 ดอลลาร์โอ้โหแล้วถ้าลงสัก 10,000 ดอลลาร์ละโอ้
เขาเรียกว่าเดี๋ยวพอพี่มีองค์กรเยอะๆเนี่ย พอคนเริ่มมีรายได้
ผลที่สุดมันก็ปิดมันหอบไปทั้งต้นทุนถอนยังไม่ทันได้ถอน
ใช่ครับมันก็จะซื้อซ้ำ ใช่ เหมือนที่อาร์ตบอกอะว่า
ธุรกิจ
ยังไม่ทันคืนทุน
ครับ
เห็นไหมครับนี่แหละเพราะอะไรเพราะคุณ
ได้ซื้อซ้ำก็คือเนี่ยแหละ ความเติบโตความมั่นคงของเขา
มีความรู้ในเรื่องนี้น้อยมาก
ใช่ครับ
แต่ก็
ต่อให้คุณจบด็อก
ก็เดี๋ยวพอ
เติม
เตอร์
100
<laughs> ผมเห็นมากมายด็อกเตอร์
เหรียญมันก็จะ วิ่งไปอีก 220 อย่างเงี้ยนะ
มาถูกหลอกจากพวกแชร์ลูกโซ่มันฉลาดกว่าคนที่จบด็อกเตอร์คุณคิดดู
ใช่ครับใช่มันจะมี อยู่ข้างล่างอะพี่เป็นตรงคล้ายๆนาฬิกานะครับเป็นเปอร์เซ็นต์
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องราวที่ผมเล่านะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ก็ลองคิดดูนะครับอาหลินโคตรเหลิมวันนี้ก็
ใช่ครับใช่
มาแบ่งปันสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่สนใจ
เราก็เติมก่อนได้ครับพี่ไม่เกี่ยว
อย่าลืม นะครับท่านกด
อ่าฮะ
ลิงก์
เติมก่อนเติมหลังเขาเก็บไปให้หมดใช่ไหม
ใต้คอนเทนต์ ทักคนที่ส่งคลิปของผม
เก็บหมดครับมันก็ขยายเพิ่มไปเรื่อยๆครับ
มันไม่มีล้างรอบถูกไหม
ปกติแล้วผมผลิตเงินดิจิตอล
ไม่มีครับ
USDT อย่างถูกต้องตาม
ไม่มีครับ
คะแนนตรงนี้ไม่มีบัตรไม่มีล้างทิ้งเนาะ
กฎหมายธุรกิจ SME Staking Mining Exchange กับ
เก็บไว้ให้ ตลอด
ไม่มีล้างทิ้งใช่ครับ
แพลตฟอร์มที่อยู่บนโลกมา 20
สมมติว่าเรา
คือ
กว่าปีแล้ว
เริ่มเติม
ไอ้แพลตฟอร์มลอตเตอรี่
ครับ
มันเริ่มขึ้นแดงละ
นี้ เขาขายลอตเตอรี่
ครับ
พอเติมทีหลังก็ ก็ต่อไป
คุณอย่าลืมนะครับคนที่
ใช่คือพี่เชื่อไหมอาร์ต
เขามีเงิน
เคยทำแผนแบบนี้อะนะแต่ว่าตอนนั้นบริษัทมันเป็นอย่างที่บอกอะมันเป็นศาสตร์ที่
เขา จะเอาเงินของเขาไปทำเงิน แต่คนที่
เราไม่สามารถรู้ว่ามันมีกำไรจริงไหมมันเอาเงินไปทำกำไรจริงไหมอะ
ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้ เขามีเครดิต
เรา
เขาซื้อรถ
เราก็เลยสูญเสียไงแต่พี่แต่อาร์ตมีรายได้
เขาซื้อบ้าน เขาเป็นหนี้ และเป็นหนี้ระยะยาวผมอยากจะบอกว่า
ขึ้นมาวันละ 60,000 เลยนะครับแผนอย่างเงี้ยตอนนั้นนะ
สร้างความจนถาวรกันไปจนแทบจะตลอดชีวิต
ขึ้นมาวันละ 60,000 เพราะว่า ข้างล่างเนี่ย
แต่ไม่เข้าใจเรื่องนี้
มันเกิดโมเมนตัมตลอดนะครับพอทีมงาน
เพราะฉะนั้นเรื่องราว
เริ่มมีรายได้อย่างเงี้ยเขาก็
ที่ผมพูดเป็นความรู้ที่เป็นปัจจุบัน
เขาก็ ต้องอัปเกรด
อาจจะกลายเป็นความรู้นอกกรอบสำหรับคนที่ไม่รู้และมหาลัยวิทยาลัยไม่เคยสอนผม
ใช่ ใช่ใช่
เขาสอนผมว่าให้ไปทำงานเป็นลูกจ้าง
มันก็คือ
รวยไหมครับลูกจ้างถามหน่อย
ซื้อซ้ำ
<laughs> ผมเป็นลูกจ้างบริษัทข้ามชาติเป็นระยะเวลาถึง15 ปี นะครับ ลดตัว
สำคัญที่สุดเนี่ยอาร์ตบอกได้เลยว่าธุรกิจของเรื่องการลงทุนนะ
ถอดเสียนถอดหัวโขนลงมาศึกษาเรื่องราวที่เหมือนกับมันด่าผมทุกวันเลยเวลาเข้าฟังถามว่าทำไม
หัวใจสำคัญเลยคือถ้าเราโชคดีเจอบริษัทที่มัน
มันไม่ได้รู้หรอกมันไม่ได้ตั้งใจด่าผมแต่มันโดนผมเพราะผม
เป็นของจริงนะ คือเราไม่ต้องใช้เวลานานนะพี่ คือ 6 เดือนเนี่ยเราทำจริงๆ 6เดือนเราแตะเงินล้านแล้วนะ
อยู่ในตำแหน่ง consult ของบริษัทข้ามชาติ
ใช่ใช่เพราะว่า
เจ้าคนนายคน
แต่ ส่วนใหญ่บริษัทอะ
หลายคน
ไอ้ของปลอมเนี่ยเราหาที่มาที่ไปของกำไรไม่ได้อะ
ทนฟังไม่ได้ รู้ไหมครับเมื่อก่อนผมอยากจะบอกว่า
3 เดือนมันก็เปลี่ยนแล้วอะ คือมัน
ใช่
เหมือนกับว่าผมเป็น
อืม
เราไม่รู้ที่มาที่ไปเราไม่รู้ว่าเอ้ยเอาเงินเราไป
อะไรที่เขาเช่า นะครับวันหนึ่ง 8 ชั่วโมงเขาสั่งให้เดินทางไป
อะไรเงี้ยไปลง
ควบคุมการเดินท่อประเทศไหนก็ต้องไป
ยิ่งช่วงหลังเนี่ย พี่สังเกตดูพี่รู้จักโทษนะอาร์ต ออนุญาตเอ่ยชื่อฟินทอสพี่รู้จักใช่ไหมฟินทอส
คุณคิดว่าสุดยอดไหมล่ะแบบนั้น นี่แหละ
TP อาราซาฟอะไรพวกเนี้ย
ผมจึง
คือช่วงหลังเนี่ย
ทดลอง
มาแบบสไตล์แบบเปลี่ยนเป็นเหรียญเฉยเลยว่ะ
ศึกษาเรียนรู้ นะครับ ผลที่สุดเมื่อ
ช่วงแรกจ่ายเป็น USDT นะ
ผมมีรายได้
พอช่วงหลังเปลี่ยนเป็นเหรียญก็อย่างที่อาร์ตบอกอะพอบริษัทมันมีกำไรใช่ไหม
มากกว่าดอลลาร์ มากกว่าเท่าตัวที่ทำ
ช่วงแรกระดมคนได้คือมันไม่ได้ไปเทรดจริงแต่อะไรอย่างเงี้ยเราหาที่มาที่ไปไม่ได้พอมันได้เงินสักพักหนึ่ง
ในบริษัทที่ไปทุกเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นผลที่สุด ลาออกครับ โอเค
มันก็แบ่งเงินมัน
โชคดีมีความสุข
ไปสร้างเหรียญโทเก้นของตัวเองอะ
สนุกสนานกับการดำเนินวิถีชีวิตก็แล้วกัน
แล้วมันก็ บอกสมาชิกว่า
นะครับ วันนี้ที่ท้องสวนไร่นาแดนป่าเขาขนอมนครศรีธรรมราช
ต่อไปนี้เหรียญที่ของเราจะพัฒนาให้มันดี
ผมมาอยู่ที่นี่4 ปีแล้ว
แต่ในขณะที่เราจะสร้างของเราเป็นเหรียญ
หลังจากที่ลาออกมา 10 กว่าปี
มันไม่มีที่ขายอ่ะ
ถามว่าไปอยู่ไหน <laughs> Go to in the world
มันมาลูก
อยู่ที่ไหนก็ได้ ขออย่างเดียว
เพราะฉะนั้น
ให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณ Wi-Fi
พูดตรงๆคือเราตื่นเต้นตรงที่ว่า
อยู่ได้ทุกที่ เนี่ย ผมก็ยังอยู่ในห้องเสียงที่ท่านได้ยินเนี่ย
เรารู้ว่าเจ้าของมันมีตัวตนจริง เพราะเรารู้จักมันมานานถูกไหมครับ
พวกผมแม่งโคตรฉลาด
สองคือ
ให้ฟังนิดนึง
แพลตฟอร์มเขาเนี่ยอย่างที่เราเห็นคือเขาได้กำไรอยู่แล้ว นะครับ พี่เข้าระบบพี่เติมเงินเข้าไปในระบบเนี่ยเขาก็ได้เปอร์เซ็นต์แล้วนะเขายังไม่ต้องส่งยอดเข้าไปให้
อันนี้ พูดเรื่องแพลตฟอร์มอื่นด้วย
บริษัทแม่เขาเนี่ยเขาก็ได้เปอร์เซ็นต์มาแล้วนะ
พวกเราไม่เคยโดนหลอกกันหรอกเพราะอะไร
เหมือนคนเดินโพยหวย ถูกไหมครับ
การโดนหลอกมันก็ดีมันคือตำราเล่มใหญ่นะครับ
สองคือ คน ซื้อสมมติคนเข้าไปเล่นเกมไม่ถูกก็จบกันไม่เกี่ยว
ท่านท้อที่โดนหลอกได้แต่ท่านอย่าถอย
แต่คนที่ถูกเขาได้อีกนะ
ถ้าจะถอย
เขาบวกอ่ะ เหมือนกับว่าเขารับมาเนี่ยสมมติว่าเขารับมา 1จ่าย
ถอยเบนซ์ถอย ปอร์เช่เฟอร์รารี่ แบบผมนี่
300
นะครับ
แต่พอเขามาจ่ายให้ผู้เล่น 1 อาจจะจ่ายแค่ 200 ถูกไหมครับ
ไปอยู่ที่ขับมอเตอร์ไซค์คุณพ่อ นะครับ ไปดูสิลูกชายผมกรุงเทพขับอะไร
ใครถูกเขาก็ได้ตรงนั้นอีกเพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มเขามีแต่กำไรอ่ะ
นะครับ ท่านดูโปรไฟล์ผมก็ได้
เพียงแต่ว่า จุดประสงค์ของบริษัทคือเขาก็ต้องการ
ดูโทรศัพท์
member หรือผู้เล่น
ผมก็ได้ท่านดูนะครับ
เยอะๆ
ว่ามันยี่ห้ออะไร
ทั่วโลกอะครับ
นะครับ นี่นั่งอยู่ในรถนั่งขับอยู่ในรถ
จริงๆเขาตั้งเป้าไว้เนี่ยคือ1 ล้าน user นะครับ
ที่กรุงเทพมีรถเมล์อยู่นั่นนาเห็น
ตอนนี้เขาก็เริ่มนี่จะ 6,000 ละ
นะครับ
2 เดือน
คันนี้
เขาเริ่มจริงๆก็คือ2
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ
มกราแพลตฟอร์มเปิดมานะครับ
50 กว่าล้านบาทไทยนะครับ
ประมาณนั้น ที่ว่าเปิดระบบกันจริงๆอ่ะ
ผมก็ไม่อยากจะบอกหรอกว่า
ที่ระบบ run เต็มรูปแบบจริง
ผมก็ยังไม่รวย
ใช่ครับ
ๆประมาณเท่าไหร่
แต่ผมโฟกัสที่ความสุขครับ
สองเดือนเหรอ
ผมแสวงหาความสุขสุขทางกายสุข
ประมาณ2 เดือนกว่าครับพี่เท่าที่
แต่แพลตฟอร์ม
ทางใจและกำไรชีวิต
อายุก็ 4 ปีละ
อิสรภาพทาง
ตั้ง
แพลตฟอร์ม
ด้านเวลา
มาใช่ไหม
เขาว่า4 ปีพี่
โคตรสำคัญ
คือความหมายเนี่ยเจ้าของอ่ะก็คือดร.
เดินอยู่กับแม่อายุ 80 กว่านะครับทั้งแม่และพ่อ
กิเบโตโกเมสเนี่ย คนเนี้ยนะครับเขา
ฟังดูนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นด็อกเตอร์แต่ว่าจบทางด้านทนายนะทางด้านกฎหมายแล้วเขาก็มีบริษัทสำนักงานทนายความแต่ว่า ชื่อเสียงเด่นๆของเขาคือเขาเป็นที่ปรึกษาให้กับ พวกบริษัทเกมการลงทุนต่างๆในโลก ต่างประเทศเนี่ยมันพวกเกมแบบนี้มันไม่มีคำว่าผิดนะพี่มันคือเรื่องของการลงทุนที่คุณต้องยอมรับว่าเสี่ยงสูงกำไรมากนะครับ แล้วก็
นี่นะครับฟังเรื่องราวที่ดีๆกับผมที่ในสวน
แกก็เปิดแพลตฟอร์มของตัวเองเนี่ยเมื่อ4 ปีที่ผ่านมา แล้วก็ได้รับผลตอบรับดี สมาชิกเนี่ยเขาก็จะโตในโซนบ้านเขาอ่ะเพราะเขาเป็นคนโปรตุเกสใช่ไหมครับ เขาก็จะโตแถวโปรตุเกสอิตาลีบราซิลเม็กซิโกอะไรอย่างนั้นนะครับ4 ปีเขามี user ของเขาเนี่ยแสนมากกว่า150,000คน มากกว่า150,000 user แล้วความที่เป็นมองในมุมมองธุรกิจอ่ะเขาก็อยากได้
น้องคนที่กำลังพูดเนี่ย
สมาชิกเยอะขึ้นนะครับ
ผมอยากจะบอกว่า
เหมือนยกตัวอย่างอะไรอ่ะ
น้องคนนี้
Binance เนี่ยถ้ามีคนเข้ามาเป็น
เขานำเข้าแพลตฟอร์มที่ขายลอตเตอรี่
อยู่ในกระดาน Binance เยอะๆเขาก็ได้ค่า เขาเรียกอะไรอ่ะค่า
เป็นน้องที่มาขายลอตเตอรี่
การทำธุรกรรมใช่ไหมครับยิ่งมีคนเยอะตอนนี้ Binance 170 ล้านกว่ารหัสแล้วอ่ะทั่วโลกอ่ะใช่ไหมครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเข้าไปนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เขาก็เลยเปิด MLM มาประมาณ ตีว่า2 เดือนกว่าแล้วกัน นะครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆไปดูผมซื้อเงิน
อืม
US ดอลลาร์สหรัฐ
ดังนั้น ที่มาของแพลตฟอร์ม
มาลงทุนที่ Binance ดีกว่าไหม
อันนี้เรามีข้อมูลศึกษาได้ใน
ด้วยความยินดีสำหรับไลฟ์นี้นะครับขอจบไลฟ์
ห้องนี้หรือว่าที่ไหนครับ
เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวให้ดูโปรไฟล์ผม
หมายถึงว่าไงครับพี่
บน Facebook ก่อน
ที่มาของบริษัทเนี่ยแหละที่ไปที่มาคือประวัติความเป็นมาของบริษัทเนี่ย
เผื่อท่านจะจำไม่ได้ นะครับเนี่ยผม
เราจะ เข้าไปศึกษาได้ตรงไหนครับถ้า
ก็ไปหาได้ ในโลกออนไลน์เลยพี่
เฉลิมพลคุยทอง
เจ้าของพี่ก็ไป
Worldwide
เฟซบุ๊ก
นะครับ
เฟซบุ๊กพี่ก็เข้าไปดูเอาชื่อเจ้าของไปใส่ก็เจอแล้วอ่ะพี่ เราก็เห็นตัวตนเขาเขาก็เห็นกิจกรรมเขาทุกวันอย่างเงี้ยครับ
คุณ
เขาก็
อาร์ตระบุ แหล่งที่เราจะไปค้นหาให้ด้วยเนาะ ลองพิมพ์ไว้
ก็มีทั้ง YouTube
ในห้องนี้แหละ
อ๋อครับพี่
เพราะบางคนไม่เข้าใจเนาะ
อ๋อครับครับครับ
บางคนต้องการที่จะเข้าไปศึกษาเนาะที่มาของ
ครับ
แพลตฟอร์มที่มาของบริษัทเจ้าของ
ครับ
คือใครเนี่ยรูปแบบเริ่มต้นอย่างไร
ครับ ครับ
เริ่มต้นเขาทำแพลตฟอร์มเกี่ยวกับเกมต่อมาเขา
นะครับเนี่ยนี่คือผมทั้งหมดนะครับ
ได้ปรับ รูปแบบให้ทำเป็นแบบ MLM อะไรเงี้ย
นะครับผมให้
คือบางคนก็
ครับ
ดูผม
อยากจะเข้าไปเพื่อความ
นี่ก็คือผม เฉลิมพลศรีงาม
แน่ใจเพื่อความอะไร
ครับ
เพื่อความเนี่ยเพื่อความเขาอยากรู้ความมั่นใจ
นะครับ
ครับ
เขาอยากรู้ที่มาที่ไปนะครับผม
แล้วก็
ครับครับ
โอเค แค่นี้พอ
โอเค
<laughs> โชคดีมีความสุขนะครับ
คุณอาร์ตก็อาจจะใส่ไว้ในโน้ตก็ได้เนาะครับใส่ในโน้ตกลุ่มละ
วันนี้ ครับผม ได้ครับพี่ ได้ครับได้
เดี๋ยวต่อ
เดี๋ยวหลังจากนี้คลิปหลังผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าผมซื้อเงิน
ถ้าองค์กรมันโตกลุ่มนี้ก็จะเป็นรูปแบบ นะครับเป็นต้นแบบนั่นแหละ
ครับ
ดิจิตอล USDT
เป
ครับ
เนี่ยจากแพลตฟอร์ม
็นโมเดลเลยแล้วก็
Binance เนี่ย นะครับเดี๋ยวจะทำอีกคลิปนึงให้
ตรงนี้เป็นห้องหลัก ต่อไปมันก็จะ
ครับ
หลายๆคน
ขยายออกไป
นะครับ
อาจจะมีหลายๆห้องหลายๆกลุ่มต่อไป
ก็ไม่เข้าใจเรื่องเงินจับต้องไม่ได้ว่ามันยังไงเงินดิจิตอล
ครับ
ครับ
ต่อไปทุกประเทศต้องใช้ไง
กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มผู้นำกลุ่มแรก
โชคดีมีความสุขครับจากลา
นะครับต่อไป
ครับ
กันที่
conference ก็อาจจะ
แพลตฟอร์ม Binance
มีการถ่ายทอดกันไปอีกหลายๆห้อง
นะครับ
ครับ
นะครับอาจจะตั้งทีมวิทยากรอาจจะ
นะผมยังมีเงินอยู่ 21 ดอลลาร์บน Binance อันนี้
ตั้งผู้นำกันมา